พร้อม Take off ได้เลยครับไปแล้ว จากกองบิน ยี่สิบเอ็ด จะบินไป ตรวจชายแดนบริเวณช่องบกนะครับ ประเทศระหว่างประเทศไทยกับ ประเทศเขมรด้วยเครื่อง F-16 ของเรานะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมารับชมกัน วันนี้เราจะเอา F-16 วิ่งขึ้นจาก กองบิน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไป บิน ดูซิว่าที่ช่องบก แนวชายแดนของระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย มีกองกำลังต่างชาติลุกล้ำอธิปไตยของเรา มากน้อยเพียงใดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ F-16 ในการบินลาดตระเวน F-16 นี้วิ่งขึ้นจากท่าอากาศยานกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลใช้เวลาบินประมาณ สิบ นาทีนะครับ ด้วยความเร็วประมาณ จุดแปดเก้า มัคหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ขนาดไม่ได้ทำ sonic boom ไปตลอดนะ เพียงแค่บิน ธรรมดาธรรมดาใช้ military ไม่ใช้ after burner ถ้าใช้ after burner มากน้ำมันหมด เดี๋ยวไปไม่ถึงนะครับ นี่ตอนนี้เริ่มผ่านทะลุกำแพงเสียงไปแล้ว ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม Captain MUAL สองศูนย์สองเจ็ด ที่ท่านเห็นนี่เป็นเกมจำลองการบินนะครับ ที่เห็น กระจายออกมารอบเครื่องเนี่ยคือเครื่องพ้น ความเร็วของเสียงทะลุกำแพงเสียงนะครับ
เชื่อ
เวลาไหนครับ
กินเหมือนกะเพรา
<laughs> ผมจะช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้เล่นนะ เกมเนื่องจากว่าต้อง ติดสอนหนังสือนักเรียนจ่าอากาศ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนา ก็จะได้เล่นเฉพาะวันนี้กับวันพรุ่งนี้อีก สองไฟล์สามไฟล์เนี่ยครับ รอสอนนักเรียนจบก่อนแล้วก็คราวนี้ก็ จะมาไลฟ์ให้ดูทุกวันครับ ตอนนี้ไลฟ์มา น่าจะได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่องบก หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แนวชายแดนระหว่าง เขมรกับประเทศไทย เฮ้ย เครื่องอะไรเนี่ย เอาเครื่องอะไร เอ สามสองศูนย์ เหรอ ทำไมหัวแหลมเงี้ย
เป็นไงกัปตันและเรียบร้อย
เครื่องอะไรอะ เอาเครื่องอะไรมา
สามสามศูนย์
โอ้โห เอาสามสามศูนย์มาบินแข่งกับ F สิบหก
ไม่ใช่เครื่องบินผมไม่ใช่เครื่องบินผม
เครื่องไข่วะเนี่ย
เอ ที เอ ที ซี สามสามศูนย์เจ็ดเหลือ
พีม อ้าว พีมเหรอ พีมมาสามสามศูนย์มาเหรอ ทำไมไม่เอา F สิบหก มาละพีม เอามาทำไมไอ้เครื่องเนี้ย เราต้องเอา F สิบหก ดิ
อี
เดี๋ยวเราเอา F สิบหก ไปบินโชว์ ไปข่ม เขาเรียกว่าข่มขวัญเขมรหน่อยนะ อ๋อ เอฟ สามสิบห้า เหรอ อ๋อ เอฟ สามสิบห้า กัปตันมวลไม่มีครับ ไม่ได้ลงไว้ เดี๋ยววันหลังว่างๆ เมื่อ เมื่อตอน บ่ายโมงอ่ะ ลองเอา เอฟ ห้า มาบิน มันบังคับไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เอา เอฟ ห้า เปลี่ยนมา F สิบหก แทน ใกล้จะถึงชายแดนแล้วครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตาม Captain MUAL สองศูนย์สองเจ็ด ตอนนี้กำลังจะทะลุ ผ่านกำแพงเสียงอีกทีแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า เทือกเขาที่ บริเวณ เขมรเนี่ยมันลุกล้ำมามันเป็นแบบไหน <laughs> ขอบคุณครับ เอฟ สิบแปด ก็มีครับ แต่เราไม่มี เอฟ สิบแปด ไง กองทัพอากาศไทยเราไม่มี เอฟ สิบแปด ก็เลยไม่ได้เอา เอฟ สิบแปด มาบินนะ เอา เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยเรามี เอฟ สิบหก มีกิฟเพน มี เอฟ ห้า แต่วันนี้ทดสอบ เอฟ สิบหก ก่อนครับ ครับ ภาพสวยมากขอบคุณครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ช่องบก สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้กัปตันมวล สองศูนย์สองเจ็ด ได้นำ เอฟ สิบหก บินลาดตระเวนบริเวณชายแดนไทย กัมพูชานะครับ บริเวณช่องบก ที่มีปัญหาสามเหลี่ยมมรกต เออ เดี๋ยวเราจะผ่านสามเหลี่ยมมรกตด้วยนะ ติดอาวุธไม่ได้ครับ เป็นเกม simulator เครื่องบินเท่านั้นไม่ได้ simulator อาวุธครับ เกมนี้ชื่อเกม Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบ ครับ
ตอนนั้นผมลองเอา พี เอ็น ดี จี สี่ เจ็ดสองมา จากสองศูนย์ศูนย์แล้วเข้าสองศูนย์ศูนย์ก็เล่นได้
ครับ อันนี้ก็เอามาจาก สองศูนย์สองศูนย์ นะ เอามาใส่กับ สองศูนย์สองสี่ นี่กำลังบินเลาะชายแดนเราละตอนนี้ <laughs> มีแต่คนเขาบอกว่าเสียงกัปตันมวลเนี่ยเหมือนกับพิษณุนินกัด ไม่รู้เหมือนจริงหรือเปล่า แต่หัวล้านเหมือนกันแน่นอน ปากคำเสริงสางมันอยู่แถวไหนอะอยู่โคราชไม่ใช่เหรอ ผมบินอยู่แถวอุบลครับ ตอนนี้ บุรีรัมย์เหรอ ปากคำกับเสริงสางเนี่ย ตอนนี้ผมบินอยู่แถวอุบลครับ อำเภอน้ำยืนเนาะ ที่มีชายแดนช่องบก
กัปตันมวลบินจริงดิมือไม่เห็นสั่นเลย
ใช้ใช้พลังจิตบินเอา นี่ดูดูดู ดูการเลี้ยว ลมปะทะเครื่องบินนักบินหายใจดังฟึดฟัดฟึดฟัดเลย <laughs> เลี้ยวมุมปีกลึกครับแบบนี้เขาเรียกว่าเลี้ยวปีกลึก เสียงแม่กัปตันมวลไม่ต้องใช้มือบังคับอ่าบังคับสักหน่อยก็ได้เดี๋ยวอานัทจะว่า <laughs> คันเร่งไม่ต้องจับนะ คือนี่นี่ไง นี่เนินนี้หรือเปล่าที่เขมรมาลุกล้ำเนี่ย มาขุดสนามเพลาะอยู่เนี่ย เป็นพื้นที่ว่างๆเนี่ยเสร็จแล้วหมดอะถ้าเอาจริงนะสำคัญว่าเราจะเอาจริงหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม
ต่อต้านเขมร
นี่บินหงายท้องก็ได้นะ นี่ครับบริเวณสามเหลี่ยมมรกตชายแดนไทยลาวเขมรทำโซนิกบูมข่มขวัญเท่าไหร่เป็นไง
น่าสนุก
น่าสนุกนะ
สามสามศูนย์หายไปไหนครับเมื่อกี้
<laughs>
เอาไปทำสนิทบูมที่นู่น
F-16 สีดำเหรอ ตัวนี้มันเหมือนของกองบิน ยี่สิบเอ็ด นะ มีรูปนกอินทรีเนี่ย สมัยก่อนนี้กองบิน ยี่สิบเอ็ด เขาจะใช้รูปนกอินทรีเป็นสัญลักษณ์อีเกิลนะ เอฟ ห้า เขายิงไม่ได้ครับ ห้ามยิง เดี๋ยวเกิดสงครามครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้กำลังบินต่ำๆเฉียดหัวเขมรเลยนะตอนนี้
ยิงคืออะไร
ไม่มี ยิงคือยอยักษ์สลีงองูไง
เออ
นี่นี่ เป็นไงฝั่งซ้ายนี่คือ ฝั่งประเทศเขมรนะครับที่เป็นเห็นเป็นพื้นที่ราบเนี่ย มีภูเขา กั้นไว้ระหว่างไทยกับเขมร ฝั่งขวามือนี่คือ
ทำไมเราต้องยิงปืน
ฝั่งประเทศไทยเรา
ผมอยากรู้ว่าเขาจะเรียนยิงปืนไปทำไม
ไม่ตอบ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ ใช่ครับเกมครับไม่ใช่ของจริงนะ ใครอย่าคิดว่าเป็นของจริงนะครับ อันนี้เป็นเกม Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบสี่ เกมจำลองการบินครับ ไม่ใช่จำลองสีเมืองนะ จำลองการบิน ได้ครับ ทำ Sonic Boom เดี๋ยวเดี๋ยวดูครับรอสักครู่ เดี๋ยวจะเห็นเครื่องทำ Sonic Boom ข่มขวัญเขมรนะ นี่ตอนนี้เรากำลังจะเลยออกนอกประเทศแล้วเพราะฉะนั้นต้องเลี้ยวขวากลับครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีด้วย เมฆเยอะมีฝนตกด้วยนะระหว่างที่บินมาเมื่อสักครู่นี้ แต่ตอนนี้ฝนหายไปแล้ว After Burner นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ตอนนี้กำลัง ทำ After Burner ไหม นี่ครับ After Burner เห็นไหมครับไฟลุกตูดเลย <laughs> ทำมากเดี๋ยวน้ำมันหมดนะ <laughs> เดี๋ยวหน้าแหกนะครับอย่าไปอยู่ด้านหลัง เห็นไหมครับนี่นี่นี่ดูดูดู ทำให้ไมค์มันเป็นไรครับ นี่ครับเป็น แนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา ที่วันนี้กัปตันมวลได้นำ F-16 มาบินสำรวจ ว่าทหารเขมรอยู่ตรงไหนกันบ้างมองไม่เห็นนะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเกมครับเลยมองไม่เห็น เราสันนิษฐานว่าไอ้ตรงขาวๆเนี่ยน่าจะเป็น จุดที่ทหารเขมรขุดสนามเพลาะเนาะ เป็นครูครับกัปตันมวลก็เป็นครู ครูพิเศษของโรงเรียนจ่าอากาศ นี่เป็นไงครับหมุนให้ดูหนึ่งรอบ นี่ตอนนี้ทำโซนิกบูมครับ เดี๋ยวจะปักหัวลงให้ดูนะ ตอนนี้ ตอนนี้เริ่มทำโซนิกบูมครับ ทะลุกำแพงเสียงไปแล้ว นี่หมุนให้ดูด้วย มันจะเงียบไปพักหนึ่งนะ ตอนผ่านกำแพงเสียงแล้วเนี่ยอ๋อฝนกำลังจะตกใช่ไหมครับ แถวบน จริงๆแล้วตรงตอนนี้ผมไม่ได้เปิดสภาพอากาศจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่จะเปิดสภาพอากาศจริงให้ดูหลังจากที่ออกจากช่องบกก่อนครับ ฟังเสียงนักบินผมหายใจดิ ได้ยินไหมทะลุกำแพงเสียงอีกครับครับหลังจากที่จบภารกิจ F-16 ของเราก็เดินทางกลับมา landing ที่สนามบินกองบิน ยี่สิบเอ็ด ด้วยความปลอดภัยนะครับครับสำหรับ flight นี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Captain Mual สองศูนย์สองเจ็ด และฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับกัปตันมวลด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณจาก Captain Mual สองศูนย์สองเจ็ด สวัสดีครับ